วนน้ำอยู่เลย มันก็จะ ถ้ามีน่าจะมีฝั่งนี้มากกว่านะ อุ้ยมีปลาดิ้น สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับกับเช้านี้นะครับก่อนก็มีเวลานิดนึง ตื่นเช้าก่อนไปทำงานนะครับก็ ตอนนี้เวลาสัก6 โมงครับ6:10 กว่า 20ครับผมก็จะมาลอง ตีหาชะโดน้ำเช้าดูนะครับเบ็ดก็ชุดนี้ curado DC นะครับผม เปลี่ยนเป็น P3 มาละ ช็อคหน้า 40 ปอนด์นะครับถักสายหน้า ครับผมเดี๋ยวไปดูเลยครับว่า จะได้ตัวหรือเปล่า ไป เช้าเช้าอากาศดีๆนะนิ่งๆนี้ น่าโดนนะครับ ตอนนี้ก็6 โมง ประมาณ6:25ครับ โอเค แป๊บหนึ่ง สายมันมีน้อยนะครับ <laughs> เป็น P3 มันเก่าที่เหลืออยู่นะ ก็เลยตีไม่ไกลมากนะครับ อุ้ย เหยื่อตกปุ๊บกระชากเลยนะครับ อุ้ย เหมือนมันคายออกแป๊บหนึ่ง โอเคกาดแค่นี้ก็พอละ เปลี่ยนเหยื่อกันละ เปลี่ยนสีกัน โอ้โหหลุด หลุดได้ยังไง มีไซส์อยู่นั่นน่ะ สายก็ตึงอยู่หลุดเฉยเลย วนน้ำอยู่เลย ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ โอ้ โอ้โห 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 มา หมดยัง หมดหรือยังหมดหรือยัง โอ้โหหมดยัง ให้หมดแล้วนะครับ แป๊บนึงนะ โอ้โห เดี๋ยว โอเค หมดแล้ว อุ้ยมีแผลด้วยแก้ม แต่นี้น่าจะมี2นะครับ2 โล 2 นิดนิด นี่ อุ้ยโหหนักว่ะ2 ครึ่ง 2 4อะไรเงี้ย นี่สี ใกล้ๆฮะกล้องเลนส์วายอาจจะ ตัวเล็กนะ โอเคครับเช้านี้1แต้ม งัดมันๆเลยนะครับ กัดโหดมาก ถ่ายรูปฮะ สุดยอด เยอะมากเดี๋ยวไปปล่อยฮะ ขอบคุณมากนะครับที่มาให้เยอะนะ ไปค่อยๆไปนะ ไปเลย โอ้ยสุดยอดเช้านี้ pe 3 ถัก 4นะครับกับสายหน้า40 ปอนด์นะครับ นี่ถักสายหน้า กับตัวเบ็ดโครงนะครับผม จะใช้กล้องเลนส์ธรรมดาก็ได้ครับ มันก็จะ โอ้ยสายยอน แต่เบ็ดไม่น่าจะเปิด อุ้ยเบ็ดเปิดด้วยนิดนึง ถ้ามีน่าจะมีฝั่งนี้มากกว่านะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีปลาดิ้น ไม่โดนไม่โดน มีชะโดจริงด้วยนะครับ เลยนะ โอเคครับสำหรับเช้านี้นะก็ได้มาแต้มหนึ่งนะครับเป็น ชะโดไซส์2กว่านะครับ ถือว่า พอใจนะกับเช้านี้นะครับมีเวลาสักชั่วโมงกว่าๆนะก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับ ถือว่าเยอะมันนะครับแรงดีมากเลยนะสุดยอด ไปครับขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้นะครับว่าครั้งหน้า ผมจะไปตกที่ไหนและได้ปลาอะไรขึ้นมานะครับไป